สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีกุม ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน หกสี่ ถึง แปด เมษายน หกห้า นะคะ ก็ เป็นช่วงที่ทำนายเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ท่านใดที่เกิดกรกฎนะคะ ก็ลองเข้ามาเช็คดวงดูว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีกุมนั้นเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อดวงชะตาคุณเช่นไรนะคะ ชาวกรกฎเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีของคุณอยู่ในเรือนมรณะนะคะ ก็แปลว่าช่วงนี้นะคะ ชาวกรกฎเนี่ยนะคะ ถ้าคุณมีแผนหรือคิดจะทำอะไรเนี่ยนะคะ คุณต้องอย่าตัดสินใจคนเดียวนะคะ ในเรื่องของการดำเนินชีวิต หรือการที่มีมีเรื่องให้ตัดสินใจอะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่โตเนี่ยต่างๆเนี่ยควร ปรึกษาคนที่คุณไว้เนื้อเชื่อใจ หรือปรึกษาคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าคุณ มีประสบการณ์มากกว่าคุณจะดีกว่านะคะ อย่าตัดสินใจอะไรคนเดียวนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ คุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดได้นะคะ หรือว่า มีโอกาสที่เป็นช่วงที่แบบทำอะไรแล้วเนี่ยนะคะ คุณต้องปรึกษาในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากๆนะ แล้วก็เป็นช่วงดวงดาวที่โชว์มาว่า ความดีทำความดีหรือว่ากระทำในสิ่งที่ดีที่ชอบเนี่ยมักไม่ค่อยมีคนเห็น หรือเป็นช่วงที่ความดีถูกอับแสงนะคะ หรือจะแปลว่าดาวในเรื่องของดาวคุณธรรม ดาวศีลธรรมบางอย่างเนี่ย มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่กระทำผิดได้ง่ายนะ หรือว่าถูกชักจูงได้ง่าย หรือมองสิ่งที่ คือมีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้นได้ง่ายโดยเช่นกัน เช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาด หรือจะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่บางคนมองคุณไม่ดีก็ได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงถูกผู้หลักผู้ใหญ่กลั่นแกล้ง แล้วก็ อาจจะแปลอย่างหนึ่งว่า คุณดาวเกี่ยวกับศีลธรรมคุณธรรมต่างๆนะบางที จิตใจเราเนี่ยนะคะ มันอาจจะคิดในสิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้นด้วย หรือถูกชักจูงได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำดีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะถูกเพ่งเล็ง ถูกมองไม่ดีความดีถูกบดบัง ถูกอัดเรียกว่าอับแสงนะคะ มันก็แปลได้หลายอย่างนะ ดาวดวงหนึ่งนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ท่านถ้าท่านท่านใดที่แบบว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วถ้าไปหาหมอเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่หมออาจจะวินิจฉัยผิดนะคะ เจอหมอที่วินิจฉัยผิดนะคะ หรือ คือช่วงนี้ถ้าไปหาหมอหรือวินิจฉัยโรคอะไรเนี่ยก็ ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อมากนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่หมอวินิจฉัยผิดหรือเจอ เจอเขาเรียกว่าเจอโรงพยาบาลหรือเจอเทคโนโลยีที่ยังไม่ทันสมัยอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า ชาวกรกฎเนี่ยนะคะ ดวงมันมีมันมีโอกาสที่จะมีเพื่อนที่ไม่จริงใจ เจอคนไม่จริงใจ เจอคนที่คอยแต่ปอกลอก หรือเจอคนที่คอยแต่หวังผลประโยชน์ของคุณเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆ คนไม่จริงใจคนไม่ดีเนี่ยชอบเข้าหาคุณชอบมาอยู่ใกล้ๆคุณ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะ หรือจะแปลว่ามีศัตรู ศัตรูจากคนใกล้ตัว มีโอกาสมีศัตรูจากคนใกล้ตัวนะคะ ก็อย่าไปไว้ใจใครให้มากนะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ย อย่าไว้ใจใคร อย่าสงสารใคร หรืออย่าเมตตาใคร ให้มากนะคะ เพราะเป็นช่วงที่ความดีเนี่ยมีโอกาสถูกอับแสง หรือว่า ไว้ใจใครแล้วแบบเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยนะคะ ดวงบอกว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของหนี้สินหรือปัญหาคดีความอะไรต่างๆเกิดขึ้น มีภาระหนี้สินให้ให้ให้ต้องรุมเร้าให้คิดมากนะคะ หรือมีโอกาสมีคดีความเกิดขึ้นด้วยทำอะไรก็ต้องระมัดระวังต้องรอบคอบให้ดีนะคะ หรือว่าการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยควรมีสติควรรอบคอบ ถ้าไม่มั่นใจในสิ่งไหนควรปรึกษาคนที่เขา เป็นคนที่ผ่านประสบการณ์หรือมีประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อนจะยิ่งดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะตัดสินใจอะไร เกิดขึ้นแล้วมันพลาดได้พลาดได้ง่ายจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยนะคะ ถ้าถ้าท่านใดที่รอในเรื่องของ ดวงเกี่ยวกับท่านที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษานะคะ หรือได้ศึกษาได้เรียนรู้อะไรเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ มีโอกาสที่การเรียนการศึกษาอาจจะยังไม่สำเร็จผลเท่าที่ควรหรือ ในเรื่องของการเรียนเนี่ยก็จะติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นด้วยนะคะ ก็เป็นในลักษณะนี้ได้นะสำหรับท่านที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษา หรือมีโอกาสได้ไป เรียนรู้อะไรที่มันไกลถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้ชาวกรกฎเนี่ยถ้าคุณได้ไปเรียนรู้หรือได้ไปศึกษาหรือได้ไปทำอะไรกระทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเปิดโอกาสใหม่ๆให้ชีวิตเนี่ยไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศได้ยิ่งดีนะคะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า ใน ในเรื่องดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีมีโชคหรือมีลาภผลบางอย่างจาก ความเป็นความตายก็ได้นะคะ หรือมีลาภผลจากต่างถิ่นแดนไกล มีโชคจากต่างประเทศ นะคะ ต่าง มีโชคจากต่างประเทศ แล้วก็มีโชคจากสิ่งที่มันอยู่ไกลๆ หรือมีโชคจากสิ่งเก่าแก่ แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยถ้าชาวกรกฎคุณได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปทำบุญหรือไป ไปวัดวาอารามไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดใดวัดหนึ่งที่คุณสักการะมากๆที่นับถือมากๆเนี่ยจะให้คุณจะให้คุณแก่ดวงชะตาคุณมากนะคะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้มีโอกาสมีโชค จากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือมีโชคจากความเป็นความตายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ดวงยังบอกอีกว่า ลองเสี่ยงโชคดูนะสำหรับชาวกรกฎนะคะ ในช่วงที่ทำนายเนี่ยแปดพฤศจิกายนหกสี่ถึงแปดเมษายนหกห้าเนี่ยเป็นไม่ได้ก็ลองเสี่ยงโชคหรือว่าซื้อหวยติดไว้นะคะ อาจจะเป็นเลขอายุคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ เลขอายุของคนที่เสียชีวิตที่คุณรู้จักอย่างนี้ก็ได้นะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยนะคะยังบอกอีกว่า สุขภาพเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับระบบคอนะคะ เจ็บคอคอเจ็บระบบภายในสตรีระบบสืบพันธุ์ แล้วก็ระบบน้ำในหูไม่เท่ากันฝีหนองการวิงเวียนศีรษะอะไรต่างๆ ก็ต้องต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ส่วนดวงชะตายังบอกว่าชาวกรกฎในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะใฝ่เรียกเป็นช่วงที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนรู้ใฝ่พัฒนาตนเอง หรือว่าแสวงหาความสำเร็จให้กับตนเองเป็นอย่างมากนะคะ ดวงเนี่ยในเรื่องของการเติบโต ความเติบโตหรือความก้าวหน้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือว่าในเรื่องของความสำเร็จทางด้านการงานด้านอาชีพต่างๆเนี่ยนะคะ คุณต้องอาศัยความเพียรความวิริยะอุตสาหะให้มากๆนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ทำอะไรเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของงานเนี่ยถ้าคุณต้องการความก้าวหน้าความเติบโตทางการงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่ทำแล้วมันรู้สึกว่าทำดีแล้วมันอาจจะไร้ค่าหรือคุณมีผลงานที่โดดเด่นเป็นคนขยันทำงานมากๆทุ่มเทแรงกายแรงใจมากๆเนี่ยแต่มันเป็นในช่วงที่มีโอกาสที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมองไม่เห็นคุณค่าหรือเขาเมิน เมินในศักยภาพเรามองไม่เห็นหัวเราจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยเกิดความท้อแท้หรือว่าน้อยเนื้อต่ำใจอย่างนี้ได้นะจากคนรอบข้างนะคะจากเพื่อนร่วมงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรคือต้องมีความอดทนต้องมีความเพียรให้มากๆนะคะจิตใจคุณต้องเข้มแข็งให้มากๆนะคะจึงจะ สามารถที่จะ เกิดสิ่งที่ดีหรือสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะก็ช่วงนี้ก็ ขอทำนายเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ